The Weeknd เตรียมเข้าสู่ยุคสุดท้ายของอัลบั้มไตรภาค After Hours และ Dawn FM รอกันมานานครับกับอัลบั้มใหม่ของ The Weeknd เริ่มขยับแล้วครับ โดย The Weeknd บอกใบ้ถึงการกลับมาออกอัลบั้มใหม่ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ โดยบอกว่าอัลบั้มที่ หก ที่จะมาถึงนี้จะเป็นบทสุดท้ายของไตรภาค After Hours Dawn FM ของตัวเองครับ โดยล่าสุดนะครับ The Weeknd ได้รีโพสต์ที่เขียนว่าความเจ็บปวด ความเสียใจ การเกิดใหม่ หรือ Pain Regret Rebirth เหมือนเป็นการยืนยันครับ โดย The Weeknd เคยอธิบายแนวคิดของอัลบั้มว่าจะเป็นสถานการณ์ของนรกครับกับการเดินทางสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จนแฟนๆเชื่อว่าอัลบั้มที่กำลังจะมาถึง น่าจะพูดถึงชีวิตหลังความตายอย่างแน่นอนครับ ถึงขั้นมีการคาดเดาล่วงหน้ากันไปแล้วครับว่าอัลบั้มใหม่ของ The Weeknd น่าจะใช้ชื่ออัลบั้มว่า Afterlife อย่างที่เคยมีการใช้คำนี้อย่างน่าสนใจในอัลบั้มชุดก่อนๆหน้านี้มาแล้วครับ และ The Weeknd เองยังได้โพสต์วิดีโอปริศนาลงบน Instagram โดยเป็นภาพ close up ใบหน้าของเขา โดยเป็นตาข้างหนึ่งมีเงาสะท้อนเปลวเทียน ส่วนอีกข้างมีลูกตาดำใหญ่กว่าปกติ แน่นอนว่าถ้าออกมาใหม่จริงๆเนี่ยผลงานของ The Weeknd ต้องสร้างสถิติเกิดใหม่ขึ้นมากมายครับ เพราะปัจจุบัน The Weeknd คือหนึ่งในศิลปินที่มีคนฟังผลงานของเขาแบบจริง ๆ จังๆ มากที่สุดในวงการครับ โดยล่าสุดนะครับ The Weeknd ได้รับการการันตีให้ซิงเกิล Save Your Tears และ Die For You เป็นผลงานระดับ Diamond เพิ่มขึ้นอีก สอง ผลงานครับ รวมทั้งหมดแล้วนะครับ The Weeknd มีเพลงที่ประสบความสำเร็จระดับ Diamond ถึง เจ็ด เพลงแล้วครับ ซึ่งก็หมายความว่าผลงานมียอดขายกว่า สิบ ล้านหน่วยอย่างแน่นอนครับ โดยนับทั้งการซื้อเพลงโดยตรง และการฟังผ่านสตรีมมิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง หน่วยด้วยเช่นเดียวกันครับทำให้ The Weeknd เป็นหนึ่งใน สาม ศิลปินที่ผลิตซิงเกิลระดับ Diamond ได้ เจ็ด เพลงขึ้นไปครับ โดยมีจำนวน เจ็ด เพลงเท่ากับเรียนาส่วน Post Malone เนี่ยมีผลงานระดับ Diamond สูงที่สุดตลอดกาลครับด้วยสถิติ เก้า เพลงครับ นอกจากนั้นนะครับเพลง Popular ที่ The Weeknd ร่วมงานกับ Madonna และ Playboi Carti ก็ได้รับการรับรองยอดขายระดับแพลตินัมครับสำหรับการมียอดขาย หนึ่ง ล้านหน่วยในสหรัฐอเมริกาครับ Popular เปิดตัวเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นซิงเกิลที่ สอง จากอัลบั้ม Soundtrack The Idol Volume หนึ่ง จากซีรีส์ทาง เอช บี โอ ของ The Weeknd ที่มีชื่อว่า The Idol ครับ
That's a dream to be popular. Kill anyone to be popular.
แถมอีกผลงานของ The Weeknd ยังได้รับการรับรองระดับแพลตินัมครับสำหรับเพลง One of the Girls ที่ได้ร่วมงานกับเจนนี่จาก Blackpink และ Lily Rose Depp ไปด้วยอีกเพลงหนึ่งครับ
We don't gotta be in love now. I don't gotta be the one.